นี่น้องๆกลับไปแล้วน้องๆกลับไปแล้ว นะเพราะว่ามันดึกแล้วมัน มันก็ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย มันมันมันค่ำแล้ว ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็น้องๆได้มีภารกิจกันต่อ นะสำหรับเราตอนนี้คนก็กำลังเริ่มคึกคัก ครับเดี๋ยวไป ดูบรรยากาศงานกันก่อน นะ สาวเราเยอะมากน่ารักงาม โอ้สวยงามมากครับ เขาแบบ ให้แบบไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรแบบนี้ครับ สุดยอดเลย ขึ้นไปดูข้างบนเนาะ แข็งแรงแข็งแรงขึ้นได้ขึ้นได้ โอ้ ข้างในสวยมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นมุมแบบให้ถ่ายภาพถ่ายรูปด้วยนะ เราไม่มีนางแบบนะเราเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน โอ้โห แข็งแรงนะน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบโลขึ้นได้ <laughs> เรือนค่อนข้างมั่นคงครับ ดูนะเขาสร้างมาไว้ให้แบบ ถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ โอ้ คนก็จะขึ้นมาถ่ายภาพ เต็มเลยนะครับ งามๆนะ โอ้โห เห็นแล้วอยาก ถ่ายภาพเลย นะแต่ไม่กล้า นะบรรยากาศนะครับที่ งานพระธาตุหลวงนะก็จะมีเรือนแบบนี้ครับเยอะแยะมากมายเลยครับ อืม โอ้มีนางแบบงามๆงามๆเลยจริงๆบอกเลยว่าสุดยอดเลยทีเดียวครับ กับบรรยากาศเรื่องราวการเดินทางครับที่งาน ที่บอกเลยว่ามันเป็นสุดยอดงานประจำปี ของพี่น้องชาวลาวเลยทีเดียวเพราะพระธาตุหลวงถือว่าเป็น สัญลักษณ์ นะครับประจำชาติสัญลักษณ์ประจำเมือง ที่สำคัญนะครับ พอๆกันกับวัดพระแก้วบ้านเราเนาะ นี่ครับ น้องงามมาก นะ อันอันนี้คือคืออะไร อ๋อที่ที่เขาไว้สนามอ๋อ สวยมากเลย โอ้ขอบคุณมากครับ บรรยากาศ น้อง งามมาก สวยมาก ดูครับ โอ้อันนี้ทำอะไร อ๋อส้มตำตำบักหุ่ง ส้มตำส้มตำ นี่ โอ้ น่าทานมาก โอ้เยอะด้วยนะดูนะครับ นี่กระปุกใส่น้ำปลาร้านะโอ้โห
สบายดีมาตรฐานแขกที่เคารพ
เป็นไห
พี่น้องชาวนครหลวงเวียงจันทน์
อืม
ที่ได้นัดหมายกันมา
นี่ครับ
บุญงานนมัสการพระธาตุหลวงปีหนึ่งกับปีกันเทื่อหนึ่งพี่น้องเฮาอย่าลืมอย่าพลาดหาโอกาสมาเบิ่งมาชมกันให้ได้
บรรยากาศ เออ
มีศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชาติลาวบ้านลาวเฮือนลาวให้โบราณบรรทัดฐานเข้ามาแล้วยังจะได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมอันดี้งาม
โอ้นี่เป็นร้านนะครับเป็นร้านนั่งได้ด้วยนะ ดูนะครับบรรยากาศน่านั่งมากเลยใต้เรือนนะครับ โอ เดี๋ยวเดี๋ยว
การสืบทอดศิลปะวัฒนธรรม
มีน้ำทรงน้ำส้ม
ลูกหลานจากสโมสรด่านสร้างนี่ให้บรรดาทานได้เบิ่งได้ชมเป็นการเสพดนตรีพื้นบ้าน
น่าสนใจจริงๆ เนาะบรรยากาศถือว่า
พื้นเมืองก็มีหลายสีสันที่ใจบรรดาทานได้เบิ่งได้ชมกันนี่เจ้พาเจ้ใหญ่ใจดี
สุดยอดอะ โคตรชอบบอกเลย คุ้มครับกับการมา
บ้านลาวเฮือนลาวบ้านโบราณมีที่นี่ที่เดียวในสปปลาวเฮาบรรดาทานเข้ามาในงาน
นะ โอ้ โอ้บ้านนี้สวยครับเป็นเหมือนชุด แบบออกทางเหนือทางเหนือบ้านเราเนาะ เรือนก็สวยครับ ก็เขาก็จะเปิดให้แบบได้เช่าชุดเหมือนกันครับ เนาะ นี่มีร้านน้ำผลไม้ด้วย ไปหาอะไรกิน เป็นน้ำผลไม้ปั่น จอกเท่าใด
อ๋อขายน้ำลืมเฮ้ย โทษ
ครับ จอกเท่าใดไข่ไข่ยังไง เอาอันนึงนั่งกินตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้ เอามาข้างในยังไง
เอาเอารวมก็ได้ รวมรวมก็ได้ครับ <laughs> ผลไม้รวมมีแตงโมด้วย กินผลไม้รวมดีกว่า สิบห้าพัน
นั่งมีห้องน้ำนะ มีห้องน้ำ น้ำมาลงไปลงเลย ลงไปลง ไก่ไก่เพื่อนหนักลงไป
ทำไมอ่ะทำไมหนูถึงไม่สะดวก
กลัวกลัว เรื่องอย่างเงี้ยไม่
อ๋อไม่ถนัดนะแสดงว่าต้องเขินกล้องไม่เป็นไรพี่ถ่ายน้องไปแล้วล่ะ
เอาถ่ายอยู่เหรอคะ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณนะคะที่มาทักพี่ โอ้ยพี่ดีใจมากเราเจอกันที่เข่งน้อยแล้วมาเจอกันที่เวียงจันทร์อีกพี่ได้มาเยือนถิ่นเลยนะเนี่ย ตอนนั้นพี่จำน้องได้ไอ้ที่พี่จำน้องได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนนั้นที่น้องไปคนอื่นในสูงอายุไง
อ๋อ
ใช่ไหม <laughs> ล้อเล่นนะ ต้องต้องบอกสบายดี ครับ ทานข้าวกันอยู่เลย จ้า
พี่กินเบียร์ลาวใช่ไหมคะ
เอาเอาเอาทานเลย ไม่ อ๋อจ้าจ้าจ้าโอ้โหต้อง รบกวนอีก ครับครับขออนุญาตนะครับ
นั่งนั่งนั่งได้นั่งได้ ตามสบาย
พอดีเคยเจอน้องที่ตอนเขาไปเข็กน้อยครับ อ่าแล้วก็น้องเขาทักไปในเฟซเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะได้เจอกันที่นี่ ครับ <laughs> ไม่
พูดจริง
เอาจริงเหรอ
เขาเป็น เอ บี ซี ด้วยค่ะ
ไม่ไม่เอ้ยแล้วพี่อ่ะไม่ต้องการสาระเว้ยพี่ไม่ได้ต้องการสาระอะไรเลย
ได้
คือคือพี่อ่ะไม่ คือพี่อ่ะไม่ได้สาระเป็นเป็นเป็นมงหมดเลยหรือเปล่า
ค่ะมงหมดเลย
เป็นมงหมดเลยเหรออ๋อเย้ายงเย้ายง
แต่ว่านี่นี่เขาจะเป็นม้งม้งเวียงจันทน์ของแท้เลย
อ๋อ
เขาเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่เขาเรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรมเขาจะรู้
อ๋อ เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะว่าเนี่ยมาจากต่างจังหวัด
สุดยอดเลย พี่พี่ไม่ใช่มงนะแต่พี่พี่นี้แบบ ชอบมากแบบคุกคีแล้วแบบมีเพื่อน เพื่อนเพื่อนเป็นเป็นมงหมดเลย เออคุกคี
ใช่
ดีใจที่
กับเพื่อน รู้เป็นคำสองคำแบบเนี้ย
เยอะอยู่
เออพูดพอแบบทักทายได้แค่นั้นพอละ ใช่ไหมแล้วอะไรอะไรน้องหมอทานข้าวอะไรแบบเนี้ยเออ
พอเดาๆได้เนาะ
พอเอาจริงๆมันไม่ได้เลยแหละเรียกว่าอย่างนั้น
เอาไหม
ครับ
เอาเอาเก็บเลย
คือคือพี่อ่ะอยู่ที่ไทยอ่ะพี่ไปถ่ายมงเยอะเนี่ยเลยไปเจอเขาเข่งน้อยไง เออไปเจอเขาที่เข่งน้อยไง เสร็จแล้ว เพื่อนๆที่เป็นน้องๆอะไรจะเป็นจะเป็นม้งกันเกือบหมดเลย จ้า
ดีหลาย
จ้า แต่ไม่เคยรู้จัก ฝั่งนี้เลย
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งลาว
ใช่จริงๆนะ อยากอยากอยากมาแบบรู้จักมากเลยนะอยากมาแบบมาแบบ เฮ้ยที่เนี่ยเขาเหมือนกับที่ไทยไหม ขอบคุณครับเหมือนเหมือนประมาณแบบ
ก็
พูดไงเดีย
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันใช่ไหมเหมือน
คล้ายๆกัน
เหมือนถ้าที่กรุงเทพอ่ะคนมงที่ที่ไปอยู่ที่กรุงเทพอ่ะกับคนมงที่อยู่แบบออกมาแบบนอกๆแบบต่างจังหวัดอ่ะจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ไม่รู้ว่าที่เวียงจันทน์เนี่ยกับกับต่างเมืองเนี่ยจะเหมือนกันไหม การใช้ชีวิต
มันมันจะตั้งแน่นอนต้องตั้งแน่นอนแต่ว่าแบบ
ฮะ เพราะที่
มันก็มีแนวคล้ายๆกันนั่นแหละ
อืมมันถ้าแต่ว่าถ้าแบบออกไปข้างนอกเขาก็จะแบบบ้านๆชนบทแบบวิถีเดิมๆแบบนั้นใช่ปะ ในเมืองก็จะอยู่เหมือนคนเมือง เหมือนกันกับที่กรุงเทพ
เนี่ยประมาณประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนี่ยเอาต้องหันกล้องมาทางนี้มั่ง นะ คนคนหล่อที่สุดในกลุ่ม เพราะเป็นผู้ชายคนเดียว
ใช่ <laughs>
เป็นพี่พี่ภูมิใจมากเลยนะ
เป็นพระเอก
ผมว่าบางทีอาจจะเป็นสองประเภทก็มู
เฮ้ย
แต่ว่าผู้ชาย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 เต็มโตเต็มโตอ่าผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แน่แล้วใช่ไหม อ๋อโอเค ตอนแรกก็ใช่แหละแต่พอมาอยู่กับผู้หญิงเยอะๆอาจจะกลายได้ นะ
แปลงร่าง
พี่ก็กลัวแบบนั้น
เดี๋ยวนี้เริ่มบ่มั่นใจแล้ว
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
แปลงร่าง
เริ่ม เริ่มเริ่มเห็นผู้สาวเป็นเพื่อนแล้ว แล้วเห็นผู้บ่าวแปลกไป
แปลงน้ำบางทีก็สังเกตเห็นมีชายแบบผู้หญิง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อัน
<laughs> น่าน่า
ผู้ชายที่มักไปกับผู้หญิงเขาจะอาจจะเอิ้นว่าเป็นทอมหรือว่าเป็นเกย์
อ่า อ่า
หรือว่าเป็นกระเทยประมาณนี้นะ
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับนี่เป็นผู้ชายเต็มร้อยอ่าแต่ว่ามาผู้หญิงเป็นเพื่อน
เอาเป็นผู้ชายเรียบร้อยเออ ถ้าไม่เชื่อสาวมงไทยติดต่อได้นะ
อ่าลองได้นะ
อยากรู้ว่าใช่หรือเปล่า ต้องมาพิสูจน์นะ สาวมงไทยติดตามพี่เยอะนะ ที่ที่นี่เขามี ที่นี่ไอ เขามีงานปีใหม่เหมือนเข่งน้อยแบบนั้นไหม จริงเหรอ
ด้วย
ที่ไหนอะที่เวียงจันทน์เลยเหรอ
พัวพันได้เลยนี่
อ๋อ จริงเหรอ
ใกล้จะฮอด
ไกด์ไกด์ทัวร์เลย
เฮ้ยเฮ้ยดีเลยเดี๋ยวถ้าถึงบอกบอกข่าวพี่นะพี่จะได้จัดคิวแล้วพี่จะมาเพราะว่า รู้สึกงานมงที่ไทยอ่ะมันจะตรงกันหมดเลยแล้วพี่ พี่ต้องเลือกไปได้แค่ประมาณสักที่สองที่ไง
ในนี้มาในนี้บ่ได้ตรงกัน
เออ โอ้สุดยอดเลย
มันจะ
เดือนนี้
จะเลื่อนกันประมาณหนึ่งมือสองมือประมาณนี้ก็โอเค
อีก อีกเมืองเดือนนี้อีกเมือง
อ๋อคือจะเวียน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 แบบเขาเรียกว่าไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยใช่ไหม
อ่า แมน แมนแมน
ต่อต่อต่อกันไปเลย
โอ้ยดีอ่ะ
เดือนสิบสองจะเป็นอยู่อ่าใกล้ๆสนามกีฬา
อ๋อ
จัดใหญ่อยู่หั่นแล้วก็
อืม
ท้ายเดือนสิบสองจะมีอีกอยู่ในเวียงจันทน์อีกจะมีสามอยู่ในเวียงนครหลวงจะมีสาม
อ๋อ ในนครหลวงนี่มีสามที่
สามงานที่ใหญ่ที่สุด
สามงานโอ
แมน้
ส่งข่าวกันบ้างนะเฮ้ยเอ้ยพี่เห็นพี่เห็นใน ในใน Facebook เขาจะมีการประกวดอ่ะของของที่เนี่ยของที่เราเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังเก็บตัวแล้วก็
เออ เออเออเห็นเขาให้ลงคะแนนอะไรใน Facebook Facebook ด้วย
ใช่
อยากมาดูมากเลย น้องบอกอย่าลืมติดต่อบอกวันนะเผื่อพี่ได้มานะ
ได้ได้ได้
สุดยอด
ที่สวนพฤกษา
รับรองตอนนี้คนดูที่ติดตามอยู่นี่ขอบคุณมากเลย
สวนพฤกษาเรา
ศึกษาเหรอ
คิดว่าเดือนนี้ใช่ไหมเดือนนี้ใช่ปะ
เดือนนี้เดือนนี้สวนพฤกษาที่สวนสวน
เขาจะเริ่มยี่สิบหก
สมบูรณ์นี่นะ
ยี่สิบหก
ใช่ไปถึง
เอ้ย พี่ว่าง
ไปถึงประมาณช่วงกลางเดือนของ
ธันวา
ธันวาแล้วก็จะเป็นช่วงท้ายเดือนของธันวาแล้วส่วนมากก็จะ
อ๋อ
อ่าท้ายเดือนของของธันวาเหลือ
อืม
ที่นะสองสามที่
สามที่
แล้วก็จะไปอีกทีอีกครั้งหนึ่งที่ท้ายเดือนของมกราอืม
ที่วัง
อ๋อถ้า
ต่อกันไปสามเดือนเลยเนี่ย
เวียง
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยสุดยอดว่ะไม่เหมือนที่ไทยอ่ะเขาจะจัดช่วงปลายปลายกลางธันวาปลายปลายธันวาก็จบแล้ว
ใช่
คือแล้วปีเนี้ยตากแล้วปีเนี้ยยิ่งกว่าปีที่แล้วตรงที่ว่าเหมือนเข็กน้อยเหมือนที่ตากที่อะไรเขาจะจัดตอนปีใหม่ตรงกันหมดเลยเชียงใหม่อะไรแบบเนี้ย
ใช่
ตรงกันหมดเลยกลายเป็นว่าเราจะได้ไปแค่ที่เดียวมามาตะลุยลาวดีกว่าแบบนี้สุดยอดเลย
แต่ แต่ที่นี่คือ
เอาให้เต็มที่
กลัวอย่างเดียวคือเราจะไม่มีตังค์เท่านั้นแหละเพราะว่า
ยังไง
เออ
เขาเนี่ยจัดงานจนกลายเป็นเทศกาลของแบบก็เลยจ่ายยาวมันเลยที่เนี่ย
แต่ที่นี่ อ๋อแต่คือประมาณว่าเหมือนกับจัดงานเพื่อให้แบบมีคนมาได้มีรายได้นะแต่จริงๆมันก็ดีนะเพราะว่าคนมันจะได้แบบมาเรื่อยๆบางคนว่างวันนั้นว่างวันนี้มั้งแต่คนที่ไปเที่ยวก็ใช้เงินเยอะหน่อยนะแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ คนมีตังค์เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่คนไม่มีตังค์นี่สิเงินเดือนนี่เห็นทีต้องได้ต้องได้เบิกไว้ก่อน
ใช่ เราเราต้องไปเที่ยวทุกงานเลยเหรอ
ทุกงาน
ก็อยากไป
ทุกงานเลยอ่ะ
ก็อยากไปแล้วอยากไปนั่ง
<laughs> ถ้าไปได้ไปทุกไปได้ทุกงาน
เฮ้ยแต่ว่า
เพราะว่ามีผู้สาวหลาย
เอาผู้สาวหลายโอ้พูดอย่างนี้
นะ
มีเท่าไหร่ก็ต้องมาแล้ว
สาวเยอะ
คือสาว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 ที่ลาวกับสาวที่ไทยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกแตกต่างให้สาวที่ไทยส่วนมากเขาจะเน้นตรงที่ว่าเขามีคู่แล้ว
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้น
แล้วก็ เอ่อเวลาเราไปทักอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยทักเรา
เฮ้ยเอ้ยถูกอีก
แต่สาว
คนดูเยอะนะเนี่ย <laughs> คนอยากรู้
แต่สาวม้งเราเนี่ย
อ่า
ใครมาก็ทักไปหมดเลยค่ะแล้วก็เขา
เหรอ พี่เชื่อแล้วน้องยังทักพี่เลยอ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อัธยาศัยด
อัธยาศัยดีเอ้ยจริง
ี ตรงนี้คือแล้วก็จุดที่สองคือต่อให้เขามีแฟนแล้วเขาก็จะบอกว่า
ก่อนนึงใต้เลยก่อนนึง
เขาเขาก็จะสุภาพด้วยเขาก็จะคุยหน่อยใช่ไหมแต่แต่สังเกตเหมือนเหมือนที่ลาวเวลาเขาไปโยนลูกช่วงหรืออะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะโยนกับแฟนเขาหรือมีแฟนไปแล้ว
ที่เราเหรอ
แต่ถ้าเป็นที่ลาวนี่คือ
ใช่ใช่
สดๆไปเลย โอ้โหวัฒนธรรมของแท้
แม่น
เออมันได้กลับแล้วอีกอย่างหนึ่งสาวม้งสาวม้งมีเสน่ห์นะ
ใจความ อุ้ย
จริงๆจริงๆไม่ว่าม้งที่ไหนไม่ว่าม้งลาวม้งเวียดนามม้งไทยหรือที่ไหนนะแบบ
เสน่ห์เรื่องอะไรเสน่ห์
จะมี
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
เรื่องที่บอก
ไม่มันมันบอกไม่ถูกนะมันมันไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวนะเอาเดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้ก่อน
ก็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 ใช่ก็ใช่เดี๋ยวจะบอก
เราต้องคุยกับผู้ชายเรื่องแบบเนี้ย
เดี๋ยวจะบอก เสน่ห์ของผู้หญิงคือ
เออเออเออ คือ
ไปที่ไหน มีแฟนหรือยัง
อ่า
ไม่มีจ้าเอ้้ยนี่คือเสน่ห์เขา
โอ ไอ้นี่จูนติดเลย
เป็น มีผู้สาวงามๆมีแฟนหรือยัง
เออ อ่า
ยังไม่มีค่ะ ทั้งทั้งที่แฟนมันอยู่ข้างๆมันก็ ไม่มีค่ะ อุ้ยตายละนี่คือเสน่ห์ของเขา
เออ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเรื่องจริงครับ
คันเป็นคันอันเป็นคน